Gets me every time.
LS มาด้วยเฮียคุ้มหน่อยรอบนี้ยิงแค่สี่ตัวเอง
ได้ LS ด้วยเหรอผมได้แต่คิดเลย
ยิงแค่สี่ตัวเอง
โอ้ผมยิงก็5 ตัว
เนี่ยกูต้องใส่หัวควายไปฟาร์มเท่าธรรมดาเฮียกันหัวแตก
ทำเหี้ยอะไรพี่มี ช่วยดูพี่มี เอือช่วยข้าด้วยแอะ เออเอ้ยเหมือนผีเลยว่ะ
พี่กันซะไอ้บี
อย่ามาเทศไอ้กาก
ผมไม่ใช่ชื่อบีครับผม
โดนขวานตีตาย
ผมด้อยสัตว์ รับตัวในของครับผมใส่เคสอินเทลอิเล็กตรอนเขียวครับ
เอ็มเทวีทั้งเขียว
<laughs> มีใครใจดีให้ไหมครับ
รับเตะไอบีครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เกรงใจครับผม
รับอะไรนะ
พี่เบสอยากได้ปีกมาเอาดิ
แล้วทำไมของพี่ไม่ถือปืนวะพี่
พี่เบสอยากได้ปีกก็มาเอาดิเนี่ย
สัตว์กูอุตส่าห์จะมาเล่นด้วยไม่ยอมเปิดเพจเปิดละ
นี่เจ๊ต้องทานนี้ไอ้สัตว์
ไม่มีปีกเหรอพี่เออเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ ฮะ เท่าไหร่
เฮ้ยทานนี้ทานนี้ ไม่ทานนะจ๊ะเออนี่
ใช่ใช่ ปีกอะ ของผมอะผมไม่ได้ปีกมาทีนี้ผมได้ปีก
<laughs> เฮ้ยแกต่อแกต่อต่อแกมาต่อแกมาต่อต่อต่อแกต่อแถวแล้ว เฮ้ยหนีไปไหนแล้วขอใจหน่อย <laughs> กูบอกให้ยาวมาตามเลย
เฮ้ยผมอะเกมขายเท่าไหร่ พี่เจมขายเท่าไหร่
มึงไม่ใครหากูเจอครับ
อะพี่เจมขายเท่าไหร่ ถ้าแบบพี่ขาย150ผมขาย100ถ้าพี่ขาย50ผมขาย20
เป็นเหี้ยอะไร
เออ
อ่ะแจ๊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 ะ
ไกด์อยู่วะเนี่ย
อยู่พี่
ทำเยี่ยมึงอะ
ทำงานอยู่
โอ้เด็กดี ทุกอย่างเหมือนค้างครับผมแต่ไม่ได้ค้างนะครับผม
สวัสดีครับผมเองที่เรา นี่อยากเข้าไปบ้านนะครับ ก็ได้เลยบายครับ ข้อมาเพื่อนกันอีกเลยถ้าเขาบ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ย วุฒาวุฒาไม่ตีเป้า ครับผม วุฒาวุฒาไม่ตีเป้า
ส้นธรรมดาพี่ พี่ครับถามเรื่องปืนหน่อยครับ
ครับผม
เนี่ยผมเพิ่งได้มาใน Burning Hall มันดีไหม
ไหนเอ่ย
ที่ผมถือเนี่ย
ปืนอะไรเทส
เนี่ยครับ
อ๋อ P36 ก็ดีอยู่นะ <laughs>
เหมือนค้างเลยเฮีย
นะ
เออ
ไกด์ซูมปืนในรถอะไกด์ซูมปืนนี่ไกด์
ดูไม่ได้
เนี่ยซูมอย่างเงี้ยครับปืน
ยังไงวะ
อื
กดตัวไหนอ่ะ
ม อืมซูมปืน <laughs> ใช่ไหม
กดไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้เฮีย
เหมือนในไกด์เหมือนเนี่ยมึงเคยเล่นเกมนี้ไหมเกมที่มันเป็นเกมยิงปืนอะแล้วมันก็มันมีให้เป้าซ้อมยิงอะ
อ๋ออ๋อที่เป้าเป็นโจรแล้วให้มันเลื่อนนะ
อ่า
เออเออเออ
<laughs>
SF ก็มีนะ
เออ
ตอนที่มันให้ซ้อมอ่ะ
ใช่ เหมือนค้างกันเลย <laughs> ดูดิไกเหมือนค้างเลยฮะ
แบบทำงานอยู่
พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ด
ไปมึง
แป๊ดแป้ เอ้ยเอ้ยเอาหัวมงกันดิเท่อะ เนี่ยเอาหัวมงกันเนี่ยอันนึง เนี่ยมงกันเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยหัวมงกันเนี่ย เฮ้ยเซตนี้ไม่เท่เปลี่ยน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  เอาสีเขียวมาเล่นดิเร็วๆสีเขียวเอาสีเขียวเอาสีเขียวอะ
แต่
<laughs>
แม่เอ้กูไปทำงานต่อเลย ไอ้พี่เฮีย
พี่ฮาร์ดขอของเอาดิเฮ้ย เงี้ย